ก็วันนี้ก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับ สี่เรื่องหลักๆนะ ที่อัพ patch มานะก็เรื่องแรกเลยก็คือ พุ่มหญ้าที่หนาขึ้นนะเนี่ยก็ลองดูกันเอาเองนะว่าหนาขึ้นหรือเปล่านะเขาบอกว่าปรับพุ่มเลนกลางให้หนาขึ้นเนี่ยดูเลยว่าหนาขึ้นหรือเปล่า ส่วนเรื่องที่2ก็คือเรื่องไอเทม support ที่เปลี่ยนไป อย่าง 100% เลยนะ เดี๋ยวจะขึ้น รูปภาพไว้ประกอบการอธิบายเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็มาอธิบายกันเลยชิ้นแรกก็ เล่น support นะชิ้นแรกก็ออกอันนี้มาเลยนะชิ้นแรก แล้วเดี๋ยวเราจะเรียกไอ้3ชิ้นนะทุกคนเห็น3ชิ้นนี้ไหม เห็น3ชิ้นในวงกลมไหมเนี่ย3ชิ้นในวงกลมเราจะเรียกอันนี้ว่าขั้นที่2นะ แล้วไอ้5ชิ้นทางขวามือ5ชิ้นทางขวามือเราจะเรียกเป็นขั้นที่3นะเพื่อที่จะทำให้เข้าใจง่ายๆนะ เนี่ยชิ้นแรกของขั้นที่2อ่ะ Earth Gem ก็เหมาะสำหรับฮีโร่อย่างเช่นแท้งอย่างเช่นบอลดัมมาอย่างเช่นเทนลัมเบอร์อะไรอย่างงี้นะ ก็ stat ทุกอย่างก็ ทุกไอเทมไม่ว่าจะเป็น ชิ้นที่2เอ้ยไม่ว่าจะเป็นขั้นที่2หรือว่าขั้นที่3เหมือนกันหมดเลยก็คือ ลด cooldown 10% แล้วก็ 5% ความเร็วเคลื่อนที่อันนี้คือเหมือนกันหมดเลยทั้งขั้น2ทั้งขั้น3แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง ขั้นนะระหว่างไอเทมอ่ะก็คือ stat นะ ก็คืออันเนี้ย Earth Gem มันจะบวกเป็น พลังชีวิตแทนนะ ก็คือเมื่อเราผ่านไปสัก6นาทีหรือ7นาทีอ่ะก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้น800อันนี้สรุปง่ายๆเลยสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลย อันนี้เราพูดถึงขั้นที่2อยู่นะที่มี3ชิ้นอ่ะ อันนี้พูดถึง Earth Gem นะทุกคน ส่วนอย่างอื่นก็เนี่ยบวก EXP บวกเงินนะเมื่อ EXP เมื่อเวลเราเงินเราน้อยที่สุดในทีมเมื่อน้อยสุดไม่ใช่น้อยสุดอะน้อยเป็น ลำดับที่4ลำดับที่5มันก็จะบวกช่วยในเรื่องเงินช่วยในเรื่อง EXP นะ ส่วนชิ้นต่อมาเนี่ย ไอสีฟ้า ของขั้นที่2อะ เรียกอย่างนี้แล้วกันสีฟ้าของขั้นที่2ก็เหมาะสำหรับพวก อย่างเช่นเซฟิล่า เพน่า แล้วก็อะไรอะแอนเนตอีชาอย่างแบบตัว mage ตัว damage เวทมนต์ที่เอามา roam อะ เมื่อผ่านไปสัก6นาที7นาทีเนี่ยมันก็จะได้พลังเวทเพิ่มขึ้นมา100หน่วยนะ ส่วนชิ้นที่3เนี่ย สีแดงของขั้นที่2อ่ะไอ้ก้อนสีแดงเนี่ยที่ชี้อยู่เนี่ยที่คลิกอยู่เนี่ย ก็คือเหมาะสำหรับพวก fighter นะ อย่างเช่นลิกเตอร์ roam เวเลส roam อะไรเงี้ย ก็เมื่อผ่านไป6นาทีหรือ7นาทีเนี่ยมันจะบวก พลังโจมตีนะ50หน่วยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอเทม3ชิ้น ของขั้นที่2อ่ะสีเหลืองสีฟ้าสีแดงนะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะ ต่อมาเรามาพูดถึง ไอเทม ขั้นที่3นะที่มีอยู่5ชิ้นนะ ของทั้ง3สีเลยก็คือความสามารถก็เหมือนกันหมดทุกสีเลยนะขั้นที่3นะ ที่มีอยู่5ชิ้นนะความสามารถเหมือนกันหมดทุกสีย้ำนะความสามารถเวลากด เหมือนกันหมดทุกสี ก็คือเนี่ยชิ้นแรก เลยอันแรกของขั้นที่3อะไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตาม กดปุ๊บเราจะได้โล่ เนี่ยเห็นไหมเห็นแถบขาวๆปะมันคือโล่เป็นดูดซับ damage นะ ก็ไม่ว่าเราจะขึ้นมาจากสีไหนเนี่ย ชิ้นแรกเนี่ยสมมติเป็นสีฟ้าใช่ไหม เนี่ยสมมติเป็นสีฟ้านะ กดปุ๊บมันก็จะได้โล่นะสีฟ้าก็คือเหมาะกับสาย mage นะเหมาะกับโรมมิ่งสาย mage นะแต่ก็ เนี่ยสมมติสีแดงคือเหมาะกับ fighter นะ fighter roam เช่นพวกลิกเตอร์อะไรอย่างงี้นะเนี่ยกดปุ๊บก็จะมีโล่ขึ้นมานะเห็นไหมโล่นะเป็นโล่ดูดซับ damage แต่ไอ้พวกเนี้ยคือเราสามารถพลิกแพลงได้หมดนะ มันไม่ได้ fix นะว่า สีไหนเหมาะกับอะไรเงี้ย สีตัวนี้เล่นฮีโร่ตัวนี้ต้องออกสีนี้คือมันไม่ได้ fix นะ สามารถพลิกแพลงได้ ตามสถานการณ์ส่วนเนี่ยชิ้นที่2นะ ไม่ว่าจะสีไหนนะมันจะเปิด map นะ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเปิด map เป็นเวลา4วิ ทำให้เราเห็นพวก ตัว wind walk นะอย่างเช่นคิวเลน คีล่าอะไรเงี้ยเวลามัน wind walk มาก็คือเปิด map เป็นเวลา4วิแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเป็นเวลา2วินะเนี่ยเห็นรูปตาบนหัวเทนไหม นั่นคือเปิด map นะ เนี่ยไม่ว่าเราจะออกเป็นสีฟ้ามาสมมติเราขึ้นไอเทมมาจากสีฟ้าเนี่ย ชิ้นที่2ปุ๊บใช่ไหมเราเล่นเป็นแบบว่าแอนเน็ตอะไรเงี้ยอยากได้ damage เวทก็ออกเป็นอย่างเงี้ย อย่างเช่นเนี่ยเราออก fighter เป็นลิกเตอร์ ก็จะออกมันก็จะได้เป็นเปิด map ส่วน ชิ้นที่3ของขั้นที่3มันก็จะเป็นทำ damage true damage นะ ก็คือเนี่ยเห็นไหมกดปุ๊บจะเป็นน้ำลำแสงน้ำแข็งออกไป เห็นปะเป็น true damage มันจะโดนตัวในบริเวณเนี่ยในระยะโดนแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ โดน damage แค่ตัวเดียวเท่านั้น ในบริเวณ ถ้าสมมุติว่ายืนมีศัตรูอยู่ในบริเวณตัวเดียวมันก็จะโดนตัวเดียวแต่ถ้ามี2ตัวหรือ3ตัวหรือ5ตัว มันจะสุ่มไปโดนตัวที่เลือดน้อยที่สุดแล้วก็ ติด slow นะ ทำการให้ฝั่งตรงข้ามติด slow เนี่ยเห็นไหมโดน true damage นะโดน damage เป็น damage จริงนะ ก็คือมันไม่คิดค่าเกราะนะก็เนี่ยเห็นไหมพันกว่าๆก็ถือว่ารุนแรงอยู่นะ ส่วนชิ้นที่4เนี่ยกดปุ๊บ ชิ้นที่4ของขั้นที่3กดปุ๊บมันจะทำการลบสถานะ ล้างสถานะนะก็คือทำให้เราไม่โดน stun ไม่โดน CC ไม่โดน slow ต่างๆนะ แล้วก็ทำการเพิ่มเลือดนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมกดปุ๊บ เดี๋ยวดูนะ กดปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดขึ้นมา ไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่แต่มันขึ้นอยู่กับเลเวล ช่วงนั้นๆด้วยนะ น่าจะประมาณ1,000นะเนี่ยกดปุ๊บเดี๋ยวดูนะมันจะไม่โดน stun เดี๋ยวดูเทนไถกดปุ๊บเห็นไหม ไม่โดนไถนะไม่โดน stun แต่เมื่อกี้เราไม่ได้กดเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก็ลองกดรัวๆดูนะ คือมันมีระยะเวลา cooldown นะทุกคนแต่อันนี้เราแบบปรับลด cooldown มาเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นนะ เนี่ยดูนะปุ๊บไม่โดนเห็นไหมไม่โดน stun เห็นปะเนี่ยต่อให้เป็นสีฟ้าใช่ไหมกดปุ๊บก็เนี่ยไม่โดนไถไม่โดน stun เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็เพิ่มเลือดด้วย ต่อให้เป็นก้อนสีแดงเห็นไหม กดปุ๊บก็ไม่โดน stun นะเห็นปะ แล้วก็เพิ่มเลือด ก็ประมาณนี้นะหวังว่าทุกคนเข้าใจนะส่วนเนี่ยชิ้นที่5นะ ชิ้นที่5ก็มันไม่สามารถกดใช้ได้นะแต่คือออกปุ๊บมันจะทำให้เราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะเพื่อนร่วมทีมได้เกราะกายภาพแล้วก็เกราะเวทนะ มันจะเพิ่มขึ้นเยอะเรื่อยๆตามเลเวลตัวละครของเรานะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการอธิบายไอเทมชิ้นใหม่นะหวังว่าทุกคน ที่ดูอยู่คงจะเข้าใจได้แบบง่ายๆนะทุกคน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเห็นตรงกลางล่างจอไหม เห็นด้านข้างระหว่าง ข้างๆ execute ข้างๆ execute กับ ตรง warp ไหมเนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูนะ อันนี้คือไม่เกี่ยวนะนี่คือแบบเรา จะดูว่าเกราะมันเพิ่มขึ้นไหมเฉยๆนะ ในส่วนของไอเทมชิ้นที่5นะ แต่มันก็เพิ่มเกราะนะเนี่ยเห็นไหมเพิ่มเกราะนะ เนี่ยทุกคนเห็น ด้านข้าง warp ไหมด้านข้าง warp กับด้านข้าง execute อ่ะ มันจะเป็นรูปเพิ่มเลือด recovery ใช่ไหมอันนั้นคือเป็นหนึ่งในพลังแฝงที่มันปรับใหม่นะก็คือมันมาแทนเคียวนะ มันปรับใหม่นะทุกคนก็คือกดปุ๊บเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นทันทีนะ ก็คืออารมณ์ประมาณฮิวอ่ะเป็นฮิวอ่ะ ก็อันนี้ก็มาอธิบายเสริมเพิ่มเติมนะ ส่วนอันนี้นะ อันต่อมาก็เป็นการปรับไอเทมนะ อันนี้ Agony นะ ก็คือปรับให้ damage มัน ลดลงมาหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่า late game มันค่อนข้างที่จะแรงมากนะ ก็คือเป็นการ nerf ในด้านของ damage นะ ส่วนอันต่อมาก็เป็น Frost Guard นะ อันนี้ก็เป็นการเอาคำว่าลด cooldown 10%นะออกไปนะ มันเอาคำว่าลด cooldown 10%ออกไป แล้วก็เพิ่มในส่วนของพลังเวทนิดหน่อยแทนนะ ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของไอเทมสายเวทนะ อันต่อมาก็เป็น Spear of Longinus นะ ก็คือเป็นการปรับสมดุลนะ ก็คือ เพิ่มเลือดเป็น 500 นะ แล้วก็ เปลี่ยนจากเจาะเกราะ 50 หน่วย stack ได้ 5 ครั้งเป็น เปลี่ยนเป็น 60 หน่วย stack ได้ 4 ครั้งแทนนะ ก็เป็นการปรับสมดุลของไอเทมมันนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ในการปรับ สมดุลแล้วก็การ nerf ไอเทมนะ ก็มีหลักๆก็ 3 ชิ้นนะ ก็อันนี้นะ อันต่อมาก็คือ Forest Wanderer นะ ก็ทุกคนก็คือ มัน ปรับใหม่ก็คือแบบว่า สามารถทำ damage ได้นะ ก็คือ ทำ damage 10%นะ เพิ่มการทำ damage 10%นะ ก็เข้าใจง่ายๆเลยนะ ก็จากเมื่อก่อนแค่แบบ slow ศัตรูใช่ไหมแต่อันนี้มันเพิ่มการ slow เอ้ย เพิ่มการทำ damage นะ เป็นการสร้างความเสียหายเวท 10%ส่วนอันนี้นะ เป็นพลังแฝงตายเกิดนะ ก็คือปรับมาใหม่ก็คือ หลังจาก 12 นาทีนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้กดใช้เลย ถ้าเกิดไม่ได้กดใช้หลังจาก 12 นาที มันจะเปลี่ยนเป็นเงินให้เรา 600แต่คือหลังจาก 12 นาทีคือใช้ไม่ได้เลยนะพลังแฝงนี้ แต่ถ้าเรากดใช้แค่ครั้งเดียว มันจะเปลี่ยนเป็นเงินให้เรา 300 แต่ถ้าเรากดใช้หมดทุกครั้ง หมดเลย 2 ครั้งอะ่ะ เราก็จะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เงินเลย ส่วนพลังแฝงอันนี้นะ Minion Killer นะ Minion Killer ก็ สรุปอย่างนี้เลยนะทุกคนก็ 30 วิอ่ะ เราจะ 30 วิเวลาเราฆ่า creep lane นะ เฉพาะ ฟังไว้ฟังดีๆนะ 30 วิ เฉพาะ นับเฉพาะเราฆ่า creep lane เท่านั้นนะ ไม่นับรถถังนะ นับเฉพาะ creep ในเลน ไม่ว่าเลนไหนก็ตามนะ creep ในเลนนะ เราจะได้1 stack แล้วพอครบ10 stack ปุ๊บ เราจะได้เงินมา 200 นะพอครบ10 stack พอได้เงิน 200 ปุ๊บ แล้วมันก็จะรีกลับไปใหม่นะ แล้วพอครบ10 stack อีกใช่ไหม มันก็จะได้เงินอีก 200แต่คือใน 30 วิอ่ะ ภายใน 30 วิ มันจะคิดเป็น1 stack นะ ไม่ว่า จะตี creep lane กี่ตัวก็ตามนะ มันจะนับเป็น1 stack สมมุติ 300 วิใช่ไหม5 นาทีอ่ะภายใน 5 นาทีปุ๊บเราเล่นไม่ตายเราเคลียร์ creep อยู่ในเลนอย่างนั้นอ่ะคือเราจะได้แน่นอน10 stack แล้วเราจะได้เงินมา200นะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้นะคิดเอาเองนะว่าคุ้มหรือเปล่านะ อาจจะเอาเป็นพลังแฝงด้านบนก็ได้นะได้ damage นะก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ ส่วนอันต่อมาเนี่ย Devil Awakening ก็ โดน nerf นะก็คือเอาในด้านของลดความเสียหาย 10% เนี่ยออกไปนะ ส่วนเนี่ย Desperate Duel ก็ เพิ่มเป็นก็คือถ้าเกิดตัวตีไกลมันใช้พลังแฝงเนี่ยมันจะได้การเจาะเกราะแล้วก็เจาะเกราะเวทเพิ่มขึ้น 15% นะ อันนี้ในส่วนของ Desperate Duel นะทุกคน ก็อันนี้ก็ ของรีมิกเขาเด้งมาก็ขออภัยด้วยนะ ก็ส่วนอันต่อมาก็เป็น พลังแฝง Fairy นะก็ พลังแฝง Fairy นะทุกคนก็ เป็นการสร้างความเสียหายจริง 2% นะของ เลือดสูงสุดนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนก็ แรงอยู่นะ ก็ Fairy เนี่ยมันอยู่ได้5วินะแล้วก็เราตีแค่3ครั้ง Fairy มันก็ออกแล้วนะจากเมื่อก่อน6ครั้งมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ส่วน อันต่อมาเนี่ย พวก อย่างเงี้ย ส่วนอันต่อมาก็เนี่ยเป็นอะไรวะเดี๋ยวหาแป๊บ เป็น อันนี้นะทุกคน Backstab นะก็ ปรับระยะเวลา cooldown นะ ก็คือมันส่งผลดีนะก็คือทำให้เราสามารถใช้พลังแฝงนี้ได้ไวขึ้นนะ มันสามารถใช้ความสามารถนี้ได้ไวขึ้นแล้วก็เพิ่มระยะเวลาจาก2วิเป็น4วินะก็ มีผลดีกับพวกอย่างเช่นเลนดิสอะไรเงี้ยใช้นะมันก็ดีนะเพราะว่าเวลาออกพุ่มมามันได้ passive ของตัวเลนดิสใช่ไหมล่ะ แต่ตัวอื่นใช้คือเราว่าไม่คุ้มเลยนะไม่คุ้มเลยนะ ก็ถ้าใครเล่นลินดิสก็แนะนำว่าให้เอาไปลองก็ได้นะแต่ส่วนตัวคือ คิดว่าถ้าเป็นตัวอื่นก็น่าจะไม่คุ้มนะต่อให้มันเพิ่มระยะเวลาแล้วก็ตามนะ อันต่อมาคือ Shadow Blade นะ Shadow Blade เนี่ยก็คือ เพิ่มระยะเวลาการสะสมนะเพิ่มระยะเวลาก็คือแบบพอเรากดเคลื่อนที่ไปใช่ปะจากเมื่อก่อน2วิเนี่ยตอนนี้มันพอกดเคลื่อนที่ปุ๊บมันจะใช้ได้ภายใน4วินะก็คือทำให้นานขึ้นนะ แล้วก็ปรับความเสียหายนะก็คือเพิ่มความเสียหายมา 0.1 นะ ก็ถือว่าพลังแฝงนี้ก็ได้รับการบัฟนะก็เป็นเรื่องดีนะ ส่วนอันต่อมาก็ Raging Inferno ก็เอา 0.25 AD Damage เอาออกไปนะก็ มีผล มีผลอยู่นะมีผล ในการแบบว่าการเข้าไป burst damage การฆ่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ตายนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะหวังว่า เราอธิบายแล้วแบบทุกคนจะเข้าใจได้แบบง่ายๆนะก็เดี๋ยว จะมีการแปะเป็นรูปเป็นข้อความไว้เพื่อที่จะช่วยในการอธิบายได้ง่ายขึ้นนะ ก็ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะขอบคุณมากครับ